ทำไมจีนถึงละทิ้งรถยนต์ไฟฟ้าหลายพันคันในทุ่งนา กลายเป็นประเด็นที่สร้างความฉงนให้กับผู้คนทั่วโลก ความจริงที่สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเกินควบคุมในจีน การแข่งขันเพื่อเงินอุดหนุนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลจีนได้ผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าเต็มกำลัง ด้วยเงินอุดหนุนหลายหมื่นล้านหยวน บริษัทมากมายจึงแห่กันเข้ามาผลิต EV เพื่อคว้าเงินสนับสนุน แต่หลายบริษัทไม่ได้มีแผนการตลาดจริงจัง รถถูกผลิตขึ้นมาเพื่อรับเงิน ไม่ใช่เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค บริษัทหน้าใหม่ล้มละลาย เมื่อเงินอุดหนุนเริ่มลดลง บริษัทเล็กๆ หลายแห่งไม่สามารถแข่งขันได้ หรือไม่สามารถดูแลบริการหลังการขายได้ รถที่ผลิตออกมาแล้วไม่มีใครซื้อ ไม่มีชิ้นส่วนอะไหล่รองรับ จึงกลายเป็นของไร้ค่าในตลาด ขาดมาตรฐานอุตสาหกรรมมีการผลิตรถยนต์ที่คุณภาพต่ำ ขาดมาตรฐาน และไม่สามารถใช้งานได้นาน ทำให้ผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่น ส่งผลให้รถเหล่านี้ไม่มีมูลค่า แม้จะพยายามขายต่อในราคาถูก ต้นทุนในการรีไซเคิลสูง แบตเตอรี่ลิเธียมในรถ EV เป็นของมีค่า แต่การรีไซเคิลแบตเตอรี่ยังไม่คุ้มทุนในหลายกรณี รถหลายคันจึงถูกปล่อยทิ้งแทนที่จะนำไปแยกชิ้นส่วน